จอดไว้นานแล้วแหละ ถ้าลูกค้าจะมาดูก็มาดูได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับจันเจ้าอีซูซุคิงยนต์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์ เอ่อพอดี <laughs> เดินมา หลังบริษัทแล้วเราเห็นรถคันหนึ่ง ซึ่ง จอดไว้นานแล้วแหละ ถ้าลูกค้าจะมาดูก็มาดูได้ครับ จากวันนี้ครับผม มิวเอ็กซ์ ตัวท็อปนะฮะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ราคา ถ้าเครื่องพันเก้าอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นตัวท็อป เราสังเกตที่ตัวล้อครับผม ล้อเขาจะไม่เหมือนใคร นะ ตัวสีนี้นะฮะจะมีอยู่ทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันก็คือตัวรุ่น Elegant หรือว่ารองท็อป แล้วก็ตัวรุ่นท็อปหรือว่า Ultimate Ultimate อ่ะที่ทุกคนเข้าใจกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับตัว Step Sensor นะครับผม ด้านท้ายนะฮะเป็นประตูไฟฟ้านะฮะ เราสามารถเปิดได้ทั้งหมด สาม วิธีด้วยกัน โดยที่รีโมท ที่ตัวรถ แล้วก็ที่ ด้านท้ายประตูนะฮะ นี่คือวิธีการเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติ อ่ะสี่วิธีโทษที อีกวิธีหนึ่งก็คือ Step Sensor นั่นเอง ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว สัญญาณนะครับผมสัญญาณเตือน แปด จุดรอบคันนะฮะ หลายคนถามว่า มิวเอ็กซ์ มีกล้องรอบคันไหม เราตอบได้เลยว่าไม่มีครับผม สาเหตุที่เราไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้ามีการ เกิดอุบัติเหตุซ่อมแซมเกิดขึ้นนะฮะ เรามองว่า อันนี้ในส่วนตัวผมนะ เรามองว่าค่า maintenance จะสูงมากขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็คือราคารถอยู่แค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเองนะซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถระดับ พี พี วี หรือว่ารถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งในตลาดที่ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ภายในนะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะ เอ่อเขาเรียกว่าสี สีน้ำตาลไหมอะฮะ สีน้ำตาลไหมสี สีแบบ สีลาเต้อะไรเงี้ยฮะ เป็นแบบน้ำตาลใหม่ๆ แต่ก่อนจะเป็นสีแบบสีอ่อนอ่อนๆที่เป็นเข้มกว่านี้ที่ชัดกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นสีอ่อนลงนะฮะ ก็สวยไปอีกแบบนะ นี่เลยนะฮะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่าเฮ้ยดาวกี่บาท เริ่มต้นกี่บาท จริงดาวเริ่มต้นประมาณสักหกเจ็ดหมื่นก็ได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันต้องส่งประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เจ็ด ปีนะฮะ ใครที่อยากส่งประมาณ หมื่นห้าหมื่นสี่ อะ ตัวท็อปตอนนี้ผมทำ ประชาสัมพันธ์ลงเพจเพจ เฟซบุ๊ก ของ อีซูซุ คิงยนต์ อยู่ที่ เขาเรียกว่า ดัก ผ่อน เจ็ด ปี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ เจ็ด ปีนะ แปดสิบสี่ งวด ก็จะดาวอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ